แม่คะ แชทกับผู้ชายเขาโอนเงินมาให้ใช้แต่ไม่เคยเจอกันเลย เดือนหน้าเขาจะมาหาทำยังไงดีคะ แอบกังวลเอา เอา เธอกังวลอะไร เธอย่านหยัง กูบอกหลายเทียนเราว่าจะใส่แอป ใช้แอปเกินจริงนะเขามาสิเขาสิมานั่นอยู่ยากนั่น หยุดใช้รูปอ้ำพัชราภาในการหากินค่ะ
Oh no!
ใช้รูปตัวเอง ให้สมจริง แต่งเติมได้แต่อย่าเยอะ อยู่ยากเลยเห็นบอสมน้ำหนา ไผสิซอยได้ล่ะสีเพิ่งกับบซอยเด้อ บอกไว้เลยอย่าบูชาสีผึ้งสีผึ้งไม่ช่วยอะไร ถ้าหน้าคุณเหมือนนกจอก ถ้าหน้าเธอคือนกจอก เธอไปหลอกเขาด้วยรูปอื่นฉันผู้มีปัญญาสิซอยเธอเธออย่ามาบูชาของไม่อนุญาตให้บูชาของ มีเงินเป็นแสนโอนมาตอนนี้ห้ามโอนมาขอร้องอย่าโอนมาดามไปรยาช่วยคุณไม่ได้แล้ว อนาคตคุณดับแล้วคุณทำตัวคุณเองสมน้ำหน้าคำเดียวจากใจ จากใจแม่สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า หนูใช้รูปจริงแม่อ่ะถูกอ่ะใช้รูปจริงแล้วเป็นไงคะ ผู้ชายบล็อกค่ะอ่ะสมน้ำหน้าอีกค่ะ ใช้รูปจริงแล้วผู้ชายบล็อกอ่ะสมน้ำหน้าค่ะ สมน้ำหน้าค่ะเธอทำยังไงล่ะเขาถึงบล็อกฉันเกิดมาฉันไม่เคยถูกผู้ชายบล็อกเลย ถามว่าสวยไหมธรรมดาฉันไม่ได้สวยมากแต่เกิดมาฉันไม่เคยถูกผู้ชายบล็อกเลยมีแต่ฉันบล็อกแล้วก็เลือกบล็อกมีประมาณห้าร้อยคนฉันบล็อกไปสี่ร้อยแปดสิบคนและฉันก็ add คนใหม่เพราะฉันเลือกได้ คำว่าบล็อกสะกดไม่ค่อยเป็นค่ะ สะกดเป็นเพราะว่ากดบล็อกคนอื่น เห็นไหม วาสนากีต่างกัน